ใช่ใช่ใช่
ใช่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 โอเคโอเค
ใช่โอเค
现在吗？
你们别站那，不然一会儿拍到你，全拍到你。
现在吗？
嗯。
Okay, three, two, one. Dream a journey, we are GEN1ES.
เป็นยังไงบ้างคะสาวๆ พร้อมแค่ไหนล่ะคะสำหรับ fan event แรกครั้งนี้
呃，这个第这这个首次见面会，你们准备的怎么样呢？
Mm, I think we prepare for a long time since uh, the last event, and also we really wanted to like show our fans uh, more like uh, interesting things, different different styles, a lot of things. Yeah. So and we really cherish this time because we haven't seen our fans for a long time, especially Thai fans. So I hope our fans will love today's fan meeting. Yeah.
แปลไหมคะ
แปลอ้าว
ก็คือพวกเรานะคะก็คือพวกเราก็ดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสโชว์ meeting ของพวกเรานะคะ แล้วก็พวกเราก็เตรียมตัวอย่างหนักมากๆนะคะ เพื่อที่จะทำโชว์วันนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เจอกับแฟนๆนะคะ เพราะว่าก็นานมากๆที่พวกเราไม่ได้เจอแฟนๆนะคะ ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของพวกเรา แล้วก็พวกเรา GEN1ES จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ใช่
ความพิเศษของวันนี้นะคะมีอะไรบ้าง
ความพิเศษของวันนี้ใช่ไหมคะ เออสำหรับหนูแล้วหนูรู้สึกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์ค่ะ ที่พวกเราไม่เคยโชว์ เป็นโชว์ที่พวกเราไม่เคยแบบว่าแฟนๆ ได้เห็นมาก่อนค่ะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือความที่พวกเรามีกิจกรรม แล้วก็มีการร้องเพลงนิดๆหน่อยๆที่เป็นแบบว่า อุ้ยเดี๋ยวมันจะ spoil spoil ไม่ได้เนาะใช่ไหม
ได้ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีร้องเพลงนิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ ก็หวังว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แฟนคลับน่าจะชอบเพราะพวกเราตั้งใจที่จะร้องแล้วก็สื่อความหมายถึงแฟนคลับด้วยค่ะ
ใช่ใช่ So you spoil or no?
No เออ spoil already.
Already.
แปลว่าจะมีเซอร์ไพรส์เพลงใหม่ๆหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ รอบนี้ก็คือมีมีเพลงที่เป็นเพลงของพวกเราเองก็คืออุ๊ย
ใช่
โอเคค่ะ ก็จะมีเพลงของพวกเราเอง
ไม่เข้าใจอ่ะ so we don't know อ่ะ you can
no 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 nothing ค่ะ แล้วก็มีเพลงใหม่ที่จะมาโชว์ให้กับแฟนๆด้วยค่ะ
ใช่
เป็นแนวไหนยังไง spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ไม่คือ โชว์โชว์ของพวกเราวันนี้เป็นเพลงที่ยังไม่ใช่เพลงใหม่ของพวกเรา
อ๋อใช่ค่ะ
ก็บอกไว้ก่อนยังไม่ใช่เพลงใหม่ของพวกเราเพราะว่าตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวทำเพลงใหม่กันอยู่ ใน fan meet เราก็อาจจะ spoil เกี่ยวกับเพลงใหม่ของเราเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าโชว์วันนี้เนี่ยเป็นเพลงที่คิดว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี แต่ว่าทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าร้องโดย member ต่างชาติค่ะ
เอาอ๋ออ๋อเอาเอาโอเคโอเคโอเค
ไม่เข้าใจ
You spoil เหรอ
No, I just I just tell everyone sing Thai song
โอเค
That's not spoil ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยีนกับไอหลิวสอนเพื่อนๆสมาชิกพูดไทยกัน
เขาพูดไทย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาพูดไทยกันเก่งมากค่ะตอนนี้โดยเฉพาะอีลิน
ได้ค่ะ
you speak Thai
อ่ะ
Sure
หนูพูดไทยเก่งมากนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
you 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 leader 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 ไพลิวสวยมากไพลิวสวยมาก
ไพลิวสวยมาก Okay, she made me to say this.
อาทิตย์ทีละคนไหมมี
I want to say that one.
会泰文的说一下。
อ๋อ
I go
เชียวอี
I go
เชียวอี
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เชียวอี have something to say.
กล้าดียังไง
มีไหมมีคนอื่นคนฝั่งนู้นนะฮะ
อ๋อ I know สสนุก
สนุก
สนุกสนุกมากหนูหนู
หนู
หนูสนุก
โอเคหนูสนุกสนุก
I have one when I say it in Trunk, but it doesn't like show it out. It's like พวกหนูขอเข้าไปอยู่ในใจพี่ๆได้ไหมคะ
ลวนลวนลวนจัง
ข้างข้างข้างยีนข้างยีน
อ่า
หนูน่ารักไหมคะ
No, you should say that. Say that when I when I do it something so slowly อ่ะ you said you said when I do something slowly อ่ะ so slow อ่ะ you said อะไร
เร็วเร็วนะคะ
เออ
อ๋อยาวๆ
Teach me teach me
เอาดาวเหรอ
อ่ะ Why always ตัวแม่ตัวมัม
หนูตัวแม่ตัวมา
หนูตัวแม่ตัวมัม
โอ้
เห็นพูดไทยกันคล่องขนาดนี้แล้วอ่ะวันนี้จะมีแบบว่าโชว์เพลงไทยพิเศษอะไรหรือเปล่า
今天会有表演泰文歌吗？ Show your
Guess you guess yes.
Maybe
Maybe later you guys will see.
We don't know.
เดี๋ยวสอนอีกคำหนึ่งนะคะพิรุธพิราบ
พิรุธพิราบ
讲泰文。
พิรุธพิราบ
พิรุธ
พิรุธพิราบ P I P I
เออ
พิราบ
พิรุธพิราบ
อืม
พิรุธพิราบ
Understand?
You understand?
ไม่เข้าใจ
Because you like it.
อ่าไม่เข้าใจค่ะ
แล้วมีคาดหวังให้แฟนๆแบบว่าเอ่อโชว์อะไรพวกเราเห็นบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างที่แฟนๆดู พวกเราเนาะ
อืม
อีกรอบนะคะ
ขอไปอีกรอบค่ะ
วันนี้คาดหวังให้แฟนๆแบบว่ามี react อะไรกับโชว์ของพวกเราบ้าง
今天有希望粉丝对你们的表演有什么期待吗？就是希望他们有什么 reaction？
Mm, uh, we like a few days ago we post uh how a video to teach our fan how to cheer up us our song Lucky Bell. So we kind of like hoping today when we
They sing with us.
Yeah, they sing with us together. Like when we sing our lyrics and they sing their parts and like join with us. Yeah.
ก่อนหน้านี้ค่ะควีนลงคลิปที่น้องๆจะสอน Lucky Bell ตอนที่ support ยังไงให้แฟนวันนี้อยากให้แฟนๆเนี่ยลง Lucky Bell ด้วยกันกับเขา
ใช่ค่ะมันคือ fan chant นะคะใช่ค่ะ
นอกจากร้องเต้นแล้วเราจะมีแบบ part พิเศษอะไรยังไงไหมเอ่ย
除了跳舞跟唱歌，有什么其他特别的环节吗？
มีเพียบเลยค่ะ <laughs> มีเพียบเลยกิจกรรมวันนี้
Have a
อ๋อ have a lot of today.
Have a lot.
Big surprise for fans
Bad history.
ใช่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแฟนคลับมากๆเลย เพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องราวมากที่พวกเราจะมาแบบคุยกับแฟนคลับวันนี้ โดยที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อน ใช่ค่ะ
จะมีโชว์เดี่ยวแต่ละคนได้ไหมคะ
อ๋อโชว์
有 solo 吗？
I think maybe
We don't know อ่ะ
ไม่รู้
next time we will have more.
อ๋อ next time.
We wish there's gonna be next time so we can meet more friends from all the country everywhere and we will perform so much more. This time is just some special things from the beginning and there's gonna be more in the future.
Yeah, every time we will get we will, we will have different kinds of like different things to add it in.
New
Yeah.
Yes.
เพราะว่าแต่ละครั้งก็จะเตรียมการแสดงที่ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วให้แฟนๆนะคะก็คือลองเข้ามาได้เลยค่ะ
นอกจากที่ไทยแล้วจะมีโอกาสไปญี่ปุ่นกับแฟน
呃，除了泰国之后有什么计划去其他国家跟粉丝见面吗？
Uh, like from now on, we already plan we are going to China, Malaysia, and Japan. Yeah, that's like there's some event already out. So um, we really hoping like we can uh, meet more fans in Malaysia and Japan because we haven't been to these two countries before as GEN1ES together. So, and also there's like these two countries are our members' hometown, Malaysia and Japan. So they're all really really happy to take us to their hometown.
Yes.
ต่อไปนี้ก็จะมีอีเวนท์ที่จะไปจีนแล้วก็ไปมาเลเซียกับญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เขาก็คาดหวังเขามาจะเป็นครั้งแรกที่ถังไปมาเลเซียกับญี่ปุ่นครั้งแรกค่ะแล้วก็ที่เจอแฟนๆตอนนั้นแล้วก็ก็คือเป็นไป hometown ของทางอีลิงเขาอีลิงมาจากมาเลเซียแล้วก็ไปของลูกอันลวนมาจากญี่ปุ่นนะคะซึ่งก็คือคาดหวังจะเจอแฟนๆจากสองประเทศนี้มากเลยค่ะ
Mm.
วันนี้เนาะนอกจากจะแบบเอ่อมีส่วนร่วมกับน้องๆแล้วจะมีน้ำตาด้วยไหมเนี่ย
โอ้
今天会有眼泪的部分吗？
I think
I maybe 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 maybe
I think there's a tiny spoiled of like what we have um uh, rehearsal today, and then I almost couldn't like control
Mm.
my tears a little bit, and I calmed down.
Yeah, me too.
Yes.
คือวันนี้ตั้งแต่ที่เปิดสองอะค่ะก็คือเหมือนกับร้องไห้แล้วเลยก็เอออดทนอยู่อะค่ะ
อดทนอยู่เกือบร้องเกือบร้อง
นาทีก็จะได้เจอแฟนๆแล้วเนาะฝากแฟนๆเตรียมพร้อมเตรียมเจอพวกเรา
呃，还有几分钟就要见粉丝了，有什么想跟粉丝说的吗？
Very
So much, so much wants to say.
And I think they plan. I see on X uh, everywhere. They prepare so much and to meet us.
Yeah, and we got so many gifts from them.
We got the presents.
Yes, and we saw already receive a lot of gift from the fans backstage, and we are really happy. It's a really cheer up for us later to meet you guys.
คือวันนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็ได้มีแฟน support มาที่ห้องส่งแล้วมี support ทางอาหารแล้วก็ทางอย่างอื่นเราก็ได้เจอแบบคลิปที่น้องๆของเอ่อแฟนคลับกำลังแจกของอะไรอย่างนี้อยู่อะค่ะก็คือรู้สึก touch มากแล้วก็ก็คือเออจะร้องไห้อะค่ะก็คือถ้าหวังจะได้เจอแฟนคลับ
ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ พวกเราก็จะพวกเราตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัวทำมินิอัลบั้มของพวกเราอยู่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดในอัลบั้มจะมีทั้งหมด สาม เพลงด้วยกันนะคะ เป็นเพลงใหม่ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะคะ ก็เร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามอัลบั้มเดบิวต์ของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ฝากด้วยค่ะ
เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้
I understand what you say.
เอาไม่แน่นะ
โอ้
วันนี้เลย
ฝากติดตามพวกเราได้ที่ไหน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็แฟนคลับทุกคนนะคะ รวมถึงพี่ๆทุกคนนะคะ สามารถติดตามผลงานพวกเรา แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ Official GEN1ES ทุกช่องทางค่ะ
ฝากฝากแฟนๆแล้วกันค่ะ แล้วก็เอ่ออยากให้บอกแฟนๆว่าเดี๋ยวพวกเราน่าจะต้องติดตาม feedback งานวันนี้เนาะจากโซเชียลให้แฟนๆแบบว่าช่วยกันติดตาม
今天可能让粉丝呃在今天活动结束以后，可以在那个 social media 上面分享一些他们的心情，然后或者跟粉丝说一下。
是让我们分享，还是粉丝们跟我
就是你跟粉丝说，就是今天看完了，可以在 social media 上面分享一些今天活动。
Ah, yeah, I think of course we'll do that.
Mm.
And to thanks all the fans come and let's post some pretty picture together.
Yes.
Okay?
Pretty
Take more selfie for you guys.
pretty
Yeah.
And maybe some TikTok if we can.
Uh, yes.
Okay.
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีลงคลิป TikTok แล้วก็อาจจะซีรีส์อะไรแบบนี้ของทางวงนะคะ อยากให้เป็นไปติดตามที่โซเชียลมีเดีย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Please look forward to our show later. Thank you so much.
Yeah, thank you for supporting us. See you soon.
ขอบคุณที่ support GEN1ES นะคะ
ขอบคุณค่ะ
มองกล้องถ่ายรูปกันนะครับ
คาเมล่าค่ะ